สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งใส่กระดิ่งด้วยนะครับ อ่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ขอรบกวนนะขอความเมตตากรุณานะครับช่วยกดติดตามนิดนึงนะครับแล้วอย่าลืมใส่กระดิ่ง แล้วคลิปนี้ก็มีผู้สนับสนุนใจดีครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามนะครับเครื่องดื่มสมุนไพร แปดชนิดนะครับรวมทั้งวิตามินด้วยนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรตาสิงห์คำรามนะครับก็ สำหรับผู้ที่ต้องการกำลังกายและกำลังใจที่ดีเครื่องดื่มสิงห์คำรามคำรามสู้คู่คนไทยนะครับก็ฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเครื่องดื่มสมุนไพรสิงห์คำรามหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าทั่วไปนะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ดวงชะตาของท่านเนาะ พฤษภาคมแล้วเนี่ยดาวนะครับคือช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวประจำตัวของท่านเนี่ยยังอยู่ในราศีเมษอยู่นะครับจะย้ายวันที่สิบสี่พฤษภานะครับฉะนั้นช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสี่พฤษภาเนี่ยดาวอาทิตย์ยังอยู่ในราศีเมษก็คือตนุสุภะนะท่านก็ยังมีความสำเร็จหรือความก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะเพราะว่าดาวประจำตัวท่านเป็นมหาอุด นะมหาอุดแปลว่าสูงส่งแปลว่าแรงกล้าแปลว่ายิ่งใหญ่ นะถือว่าโอเคเลยแหละนะ ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสี่พฤษภา ทีนี้พอดาวอาทิตย์ย้ายวันที่สิบสี่พฤษภาเข้าสู่ราศีพฤษภนะเข้าภพกัมมะอ่าเข้าภพเข้าภพกัมมะนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ดาวตัวเองเข้าสู่ภพกัมมะ ตัวเองไปอยู่ในภพการงาน นะ กิจการการงานโอเคเลยดาวอาทิตย์ที่อยู่ในราศีพฤษภก็ยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะ ก็คือเขาเรียกว่า ก็ยังอยู่ในอาณาเขตของ ความเป็นอุดอยู่แต่ว่าลดทอนลงมา แต่ยังไม่แต่ยังไม่หมดไปเขาเรียกว่ากำลังพลัง แรงกายแรงใจเนี่ย ยังโอเคอยู่อ่า พลังของดาวพระอาทิตย์เนี่ยสุริยะเทพยังไม่ได้ลดทอนลงไปนะเอาพฤษภาก็ยังร้อนอยู่อะ ถูกไหมนะเมษานี่ร้อนสุด ตามหลักธรรมชาตินะเพราะพระอาทิตย์เป็นมหาอุดอยู่ในราศีเมษพอสิบสี่พฤษภาเข้าสู่ราศีพฤษภพฤษภนี่ก็ยังมีจังหวะ อ่าเขาเรียกว่า ร้อนนะถึงอาจจะมีฝนบ้างฝนเปลี่ยนฤดูหรือพายุฤดูร้อนนะครับ แต่ดาวอาทิตย์ที่อยู่ในราศีพฤษภยังร้อนแรงถึงได้เป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยและเข้าภพกัมมะด้วย นะเข้าภพกัมมะนี่ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วเขาเรียกว่าได้ ได้องค์เกณฑ์นะ ได้องค์เกณฑ์เขาเรียกว่าปัสสาวะ นะครับปัสสาวะเกณฑ์ ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วอีกองค์สุริเยนทรงยศนะครับ สี่สถานเลิศแล้ว ยศนั้นถึงภรรยานี่ ก็ดาวอาทิตย์เข้าสู่ภพที่สิบได้องค์เกณฑ์เลยนะไม่ใช่ธรรมดานะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์แปลว่ามั่นคง งั้นชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยโอ้โห เดือนนี้ก็ต้องบอกว่า ดีมาก นะบอกไว้ก่อนเลยว่าดีมากนะครับเพราะว่า ดาวประจำตัว ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขสองเข้าสู่ภพกัมมะคือเรือนการงาน งานเข้า นะแต่เข้าแบบดีนะคำว่างานเข้านี่หมายถึงกิจการ หมายถึงหน้าที่การงานของท่านน่ะเดินหน้าต่อเนื่อง เริ่มแล้วโอเคแล้วสิบสี่พฤษภาเนี่ยนะและถ้าท่านสามารถคือทุกคนเนี่ยโดนวิกฤตหมดในช่วงนี้นะ โควิด สิบเก้า นะโดนกันหมดแต่ว่าท่านเนี่ย ต่อสู้ สิงห์คำรามเนี่ยนะสู้ไม่ถอยอยู่แล้วลัคนาราศีสิงห์ ฉะนั้นพอจังหวะที่ เขาเรียกว่า พ้นวิกฤตไปเนี่ยคือท่านน่ะสู้มาตลอดพร้อมมาตลอดพอผ่านวิกฤตไปคนอื่นยังตั้งหลักไม่ได้ท่านตั้งหลักได้แล้วนะลัคนาราศีสิงห์ นะอันนี้ก็คือทำนายจากดวงดาวนะแล้วก็ลักษณะนิสัย ตามลักษณะนิสัยท่านด้วยนะสิงห์เนี่ยเป็นเจ้าป่านะและตำแหน่งดวงดาวมันเข้ามันเข้าเกณฑ์ ก็ต้องบอกว่า ไม่ต้องกลัว นะสิงห์สู้เต็มที่นะครับใช้ได้เลยดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวได้องค์เกณฑ์นะองค์เกณฑ์นี่คือมั่นคง ยิ่งใหญ่นะครับดีทีเดียวนะครับ แล้วเนี่ยดาวเข้าสู่ภพลาภะโอ้โห <laughs> ดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานเข้าสู่ภพลาภะกัมมะลาภะแปลว่ากิจการการงาน ดี ได้ผลสำเร็จ ลาภะนี่แปลว่าสำเร็จลาภะนี่แปลว่า โชคแปลว่าสิ่งที่ดีสิ่งที่ได้มา ดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เข้าสู่ภพลาภะโอ้โห จบนะ อันนี้ทายกันง่ายๆนะ กัมมะลาภะกิจการการงานประสบผลสำเร็จ นะครับ และดาวเจ้าเรือนลาภะล่ะ คือดาวพระพุธก็เป็นเกษตรแม่โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ ดาวพุธเป็นเกษตร ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะนะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระก็คือการเงิน นี่คือเดือนที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะ สุดยอดอะ <laughs> นะ happy เลยนะ happy เลยนะชาวสิงห์นะการงานดีการเงินดีโชคดี สามต่อ ตัวเองดีนี่สี่ต่อ สุดยอดจริงนะครับสุดยอดจริง ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้แล้วก็ดาวดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนสุภะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนพันธุ เล็งลัคนาและดาวอังคารราศีธาตุดาวธาตุลมอยู่ในราศีธาตุลมเนี่ยโอ้โหก็ก็มีกำลัง อังคารในเรือนราหูเนี่ยมีกำลังนะครับ และดาวราหูอยู่ไหน อยู่ลาภะโอ้โห สบาย นะสบายไม่ต้องกลัว นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นี่เดือนนี้นี่ ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะดีไหม มันต้องดีนะชาวลัคนาราศีสิงห์นี่เอาอันดับหนึ่งไปเลยสำหรับเดือนนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่าภาพรวมนะครับอ่าบางคนบอกโอ้โหอาจารย์จะแย่อยู่แล้วนะเศรษฐกิจอะไรเงี้ย ในระหว่างที่อัดคลิปตอนนี้ก็เป็นช่วงเมษานะ อ่าเป็นช่วงกลางเดือนเมษาก็เดี๋ยวพอกลางเดือนพฤษภาไปแล้วทุกอย่างมันจะเข้าที่ เนาะอดทนอีกหน่อยนะอดทนอีกหน่อยแต่อย่างที่บอก ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมันหยุดงานไม่ได้มันเป็นราศีเขาเรียกว่าปัสสาวะราศีเนี่ยคือพวกเมษพฤษภสิงห์เนี่ยพวกนี้เป็นราศีที่หยุดงานไม่ได้เป็นคนชอบทำงานรักงานหรือหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบในงานไม่พ้น โดยเฉพาะลัคนาราศีสิงห์ส่วนใหญ่จะเป็น เจ้าของกิจการนะไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เนี่ย คือเป็นคนที่หยิ่งไงเป็นลูกน้องใครมันลำบาก ยอม นะ ค้าขายเล็กๆน้อยๆก็ยอมเป็นตัวของตัวเองเนี่ยลัคนาสิงห์นี่เป็นอย่างนี้ ถ้าใครที่ เขาเรียกว่ารับราชการเนี่ยก็ ศักดิ์ศรีไง ไม่ ไม่เอาใจใคร ไม่ประจบเจ้านาย จะได้แค่ไหนก็แล้วแต่วาสนา ลัคนาสิงห์เนี่ยหยิ่งในศักดิ์ศรีนะถ้าดาวในดวงชะตาพื้นเดิมดีเนี่ย ก็จะมีคุณธรรมแล้วก็เป็นคนตรงคนซื่อ นะเป็นคนที่ยึดหลักการ ยิ่งกว่าชีวิต นะฉะนั้น ลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ถ้ารับราชการก็ เหนื่อยหน่อย นะเพราะเป็นคนตรงทำงานแบบตรงไปตรงมา เจ้านายอาจจะไม่ได้ รักใคร่เอ็นดูนัก นะโตช้า นะแต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยมัน มีเกียรติ คือได้ด้วยฝีมือตัวเอง นะเหมือนกัน คนที่เป็นเจ้าของกิจการนะท่านอาจจะค้าขายเล็กๆน้อยๆค้าขายออนไลน์หรือทำแผงลอยอะไรนิดๆน้อยๆก็ตามนะแต่มัน มันมีความสุขอะภูมิใจในสิ่งที่ทำนะชาวลัคนาราศีสิงห์เรียกว่ามีความหยิ่งในตัวเอง นะอันนี้เป็นจุดดีนะครับเป็นจุดดีแล้วก็เป็นคนที่ขยันขันแข็ง คือขยันแบบ ขยันจากความรู้สึกอะ เป็นคนที่แบบไม่ได้หมายความว่า ขยันแบบหน้าที่นะแต่เป็นขยันจากความรู้สึก คือแบบรู้สึกว่าตัวเองหยุดไม่ได้ นะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะสู้นะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ผมถึงบอกว่าเดือนนี้ สุดๆแล้ว นะพฤษภาเนี่ย ดี ลัคนาราศีสิงห์ไม่มีใครส่วนใหญ่นะไม่มีใครหยุด นะครับไม่มีใครหยุดไม่มีใคร คือต่อให้พักงานพักอะไรอ่ะเดี๋ยวก็ต้องหาอะไรก็แก้ทำอ่ะ อ่ะฉะนั้นพอถึงเวลาที่พ้นวิกฤตปุ๊บเนี่ย ตั้งหลักได้ก่อนเพื่อน สิงห์อ่ะ นะครับก็โอเค เนาะ เนี่ยดาวพฤหัสดาวเสาร์เข้าเรือนอริโอ้โหแย่ละสินะแม่สิงห์เนี่ยมันแปลก เข้าเรือนอริมันเป็นองค์เป็นอุดมเกณฑ์นะครับ ปัสสาวะมีพระเคราะห์ ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูล อริเขา นะ โอเคดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ดาวอุดมเกณฑ์นะแต่ว่าช่วงเดือนเมษา ดาวอังคารยังอยู่ในมังกรอยู่ก็ได้ก็ได้ อุดมเกณฑ์อยู่หนึ่งดวงนะและพอวันที่หนึ่งพฤษภาดาวอังคารก็โคจร เข้าสู่ราศีกุมก็คือไม่เสียหายอะนะก็คือไม่เสียหายนั้นดาวเจ้าเรือนอริเป็นเกษตรเนี่ย แถมดาวพฤหัสเป็นเกษตรเนี่ย เอาง่ายๆเลยท่านต้อง ใช้ ความสามารถความรู้ความสามารถปัญญา ทุกอย่างความอดทนอดกลั้น ใช้ให้หมดอะช่วงนี้ เพราะมันเป็นช่วงการแก้ปัญหา นะครับสามเดือนนะ ก็ตั้งแต่มีนาไปแล้วอะมีนาแล้วก็มาเดือนนี้เมษานะพฤษภาเข้าสู่พฤษภา มิถุนากรกฎาก็พฤษภามิถุนากรกฎาน่ะ เป็นช่วงที่จะต้อง แก้ไข นะเป็นช่วงแก้ไข จริงๆมันตั้งแต่มีนาแล้วไงแต่ว่าอ้าวปัจจุบันคือเราทำนายดวงพฤษภาใช่ไหมก็ประมาณกลางเดือนพฤษภาไปไอ้กลางเดือนกรกฎาไปแล้วนะครับ ก็ ถึงจะแต่จริงๆผมบอกว่าไม่กลัว เพราะว่าเนี่ย อริอ่ะยิ่งชอบยิ่งเจออุปสรรคก็ยิ่งชอบ ชาวลัคนาสิงห์นะ นะและดาวเสาร์เป็นเกษตรอริเป็นเกษตรแปลว่าอะไรชนะศัตรู พฤหัสเป็นเกษตรคือใช้ปัญญาแก้ปัญหา แล้วแล้วดาวคู่นี้มันเป็นดาวคู่เปลี่ยนแปลง คู่ปรับปรุงคู่พัฒนา นะครับ ฉะนั้นถ้าใครจะมองว่าแย่มันก็แย่แต่ว่า ผมส่วนตัวผมมองว่า มันเป็นจังหวะดีมากเลยนะ ลัคนาสิงห์เนี่ย ใช้ความรู้ความสามารถแก้ปัญหา แล้วปัญหาจะจบ แล้วปัญหาจะจบ ก็ในในช่วงนี้ยังเหลือเวลาเยอะนะ เหนื่อยหน่อยอ่ะต้องยอมรับนะครับเหนื่อยหน่อยคำว่าอริแปลว่าอุปสรรค แปลว่าศัตรูแปลว่าเหนื่อยแปลว่าความพยายาม แต่พอเป็นเกษตรปุ๊บเนี่ยแปลว่าเฮ้ยมันสำเร็จนะ มันแปลว่ามันสำเร็จชนะอุปสรรคและชนะจากอะไรชนะจากปัญญาดาวพฤหัสนะ ค่อนข้างโอเคเลยแหละนะครับหาวิธีใหม่ๆนะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะ วิธีที่คิดไม่ถึงวิธีใหม่ๆนะ พยายามปรับ mindset พยายามปรับ คิดนอกกรอบอะเอาง่ายๆพยายามคิดนอกกรอบในการแก้ปัญหาถ้าคุณเจอปัญหาอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ เขาเรียกว่าอะไรปัญหามันก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่มันก็ เหนื่อยต้องแก้อะไรเงี้ยก็ ก็เอาใจช่วยนะมันมันไปได้อยู่แล้ว มันสำเร็จอยู่แล้วคือภาพรวมเนี่ยเนี่ยผมดูลักษณะนี้แล้วโอ้โหสิงห์นี่เดือนนี้เอาเอาเอาถ้วยไปเลยนะอันดับหนึ่งไปเลยลัคนาราศีสิงห์นะ ดีจริงๆนะครับดีกว่าเพื่อนเขาเลยนะด้วยรูปดวงเนี่ยนะด้วยรูปดวงถือว่าโอเค ไม่มีดาวในภพมรณะไม่มีดาวในภพวินาศมีดาวในภพอริแต่มันก็ ตีความไปได้ในเรื่องของ ทั้งดีและร้าย ร้ายไม่มากหรอกอริเนี่ยมันแปลว่าอุปสรรคชีวิตคนมันต้องเจออุปสรรคนะ ก็เป็นช่วงนี้ที่เจออุปสรรคแบบชัดเจน ถ้าไม่มีคือลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีเมษลัคนาราศีพฤษภสามราศีเนี้ยถ้าชีวิตไม่เจออุปสรรคจะไม่ประสบผลสำเร็จ คุณก็ก็แก๊กก็แก๊กแก๊กไปเรื่อยนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเจออุปสรรคใหญ่ในชีวิตเคยล้ม เคยแย่ อันนั้นแหละ มันคือประตูแห่ง ความสำเร็จของคุณเลยชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ คือลัคนาที่อยู่ในปัสสาวะราศีเนี่ยคือเมษพฤษภสิงห์เนี่ย พวกเนี้ย ดาวองค์เกณฑ์เอ่อเขาเรียกว่าภพองค์เกณฑ์ก็คือภพที่สิบภพที่เป็นอุดมเกณฑ์ก็คือภพที่หกและภพที่สิบ การงานอุปสรรคปัญหามันอยู่คู่กันตลอดแต่ทำแล้วมันจะ สำเร็จในดวงชะตา คุณอยากสำเร็จมากคุณก็ต้องเจออุปสรรคมากคุณอยาก สำเร็จ ในระดับสูงคุณก็ต้องทำงานให้หนัก มันต้องเปรียบเปยคือโทษนะฮะคือลัคนาราศี เขาเรียกว่าปัสสาวะราศีมันเป็นสัตว์สี่เท้าอ่ะ มันต้องออกแรงออกกำลังนะแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องไปทำงานแบกหามแต่หมายความว่ามันต้องใช้พลังกายพลังใจพลังสมองอ่ะในการทำ มากๆมันถึงจะ เข้ากับดวง นะ มันนั่งชิวๆชี้นิ้วสั่ง พูดลอยๆแล้วมีคนทำให้เนี่ยมันไม่เข้ามันไม่มันไม่เข้ากับดวงชะตานะส่วนใหญ่มันต้องเป็นคือเป็นเจ้านายก็เป็นเจ้านายที่ ลงไปลุยกับลูกน้อง ลงไปลุยกับลูกน้องออกหน้า ทำให้เป็นตัวอย่างลักษณะผมจะเป็นลักษณะนี้ นะ พวกนี้คือพวกหน้างานนะ พวกเนี่ยสิงห์หลายคน วิศวะ สถาปัตย์งานที่แบบ คืองานที่แบบ กลางแจ้งงานที่ลุยๆไงเข้าใจไหมก็คิดดูดิเนี่ยสิงห์พฤษภ เมษเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่แบบอยู่กลางแจ้งอ่ะ งั้นคนที่แบบเรียนวิศวะเรียนช่างเรียนอะไรพวกนี้นะโอ้โหพวกเนี้ยใช่ นะถูกกับดวงชะตาแต่หมายความว่าจะต้องยึดอาชีพนี้อย่างเดียวก็คือ ลักษณะงานอ่ะมันต้องลงมือทำด้วยตัวเองถึงจะสำเร็จนะอันนี้อาจจะพูด กว้างๆไปหน่อยแต่ว่าคือเดือนดวงชะตาในเดือนนี้คุณวางใจได้มันดี <laughs> คือจบไปแล้วนะจบไปแล้วถือว่าโอเคนะสุขภาพอะไรก็โอเคนะครับสุขภาพก็เนี่ยดาวภพเขาเรียกว่าไม่มีดาวอยู่ในภพมรณะวินาศนี่ก็ก็ ถือว่า โอเคแล้วแหละที่มันจะแย่หน่อยก็คือดาวภพอริเป็นเกษตรเนี่ยก็เหนื่อยนะก็ต้อง จัดสรรเวลาให้ดีนะเหนื่อยคือสิงห์เนี่ยผมผมตีความว่าไม่ได้หยุดหรอกช่วงที่เขาพักกันเนี่ย ส่วนใหญ่นะไม่ได้หยุด คือถึงต่อให้เขาหยุดเราก็หาทำของเราเองอยู่ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะนี้นะครับ สุขภาพดีนะเรื่องคู่เรื่องความรักบางคนก็นะถามหน่อยเรื่องความรักก็ดาวเจ้าเรือน ปัตตานีก็อยู่ภพลาภะอยู่มาเป็นปีแล้วมันก็โอเคแล้วดาวเจ้าเรือนลาภะมาเป็นเกษตรอย่างเงี้ยก็จบ ถือว่าใช้ได้นะครับ ดาวพุธดาวศุกร์มาอยู่ในภพลาภะพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารนี่นี่นะความรักก็คึกคักพอสมควรแหละสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าโอเคเลยเป็นลัคนาราศี อันดับหนึ่งในเดือนพฤษภาคมนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยรับชมรับฟังนะครับและอย่าลืมนะครับขอ ความเมตตาสักนิดหนึ่งถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็รบกวนช่วยกดหน่อยนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนเพื่อนเข้ามากดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแล้วก็ฝากเครื่องดื่มสิงห์คำรามนะครับ ผู้สนับสนุนหลักของช่องเลยนะครับก็เครื่องดื่มสิงห์คำรามนะครับเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่ต้องการกำลังกายกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็ หาซื้อง่ายนะครับร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าทั่วไปมีหมดนะครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามทำจากสมุนไพร แปดชนิดรวมทั้งวิตามินด้วยนะครับก็ดีต่อสุขภาพแล้วก็ดีต่อกำลังกายกำลังใจรสชาติก็โอเคเลยนะดีเลยนะโอ้โหกลมกล่อมนะครับดีมากนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรสิงห์คำรามครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ